เอาล่ะครับกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nioh Complete Edition นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมไม่ได้มาเล่นอ่า Nioh ให้ดูนะครับ แต่เผอิญว่าผมไลฟ์ Nioh อยู่นะครับ แล้วก็อาจจะมีผู้เล่นนะครับหน้าใหม่ที่ไม่เคยเล่นเกมนี้ แล้วมาเล่นนะครับ ก็อาจจะเจอกับความยากลำบากนะ เจอความโหดหินนะครับ ซึ่งนั่นจะไม่น่าปวดหัวเท่ากับ ระบบ Blacksmith นะครับ หรือระบบตีอาวุธหลอมอาวุธนั่นแหละ
いらっしゃい。
ถ้าเข้ามาในระบบ Blacksmith นะครับ มันจะมีหน้าต่าง หัวข้อเลือกเยอะนะครับ ก็จะมี Buy and Sell Forge Soul Match Refashion Reforge แล้วก็ Disassemble นะครับ อ่ะ เรามาดูทีละหัวข้อกันเลย
按針の国にはどんな刀があるの？
Buy and Sell นี้ไม่ต้องพูดถึงครับ มันคือระบบซื้อขายนั่นแหละ อ่ะ มีอะไรให้ซื้อ มีอะไรให้ขายครับ ก็จะมีบอกหมดนะ ปึ๊บ อ่า นี่มีให้ซื้อ มีอะไรให้ซื้อบ้าง มีอาวุธนะครับ มีชุดกงชุดเกราะอะไรก็ว่าไป นะ ต่อมาครับ ระบบ Forge หรือที่ผมเรียกว่าระบบกาชาของเกมนี้นะ มันคือการหลอมอาวุธนะครับ อ่า แต่ก่อนที่เราจะหลอมอาวุธว่า เอ้ย อืม เฮ้ย พูดผิด แต่ก่อนที่เราจะหลอมอาวุธได้นะครับ เราต้องหา เขาเรียกว่าแบบแปลนอาวุธมาซะก่อนนะครับ ซึ่งแบบแปลนเนี่ยจะปลดล็อกตาม quest ย่อย หรือไม่ก็ quest เนื้อเรื่องนะครับ พอเราได้แบบแปลนอาวุธมาครับ มันก็จะมาปรากฏอยู่ในนี้เนาะ ก็จะมีหลายอาวุธเลย มีคาตานะ ดาบคู่ หอก ขวาน เคียวนะครับ ซึ่งถ้าสังเกตนะครับ เนี่ย spear นะครับ หอกมีสองแบบแปลนนะครับ แต่ขวานเนี่ยผมยังไม่เจอแบบแปลนเลย มันก็เลยไม่มีนะครับ แต่ดาบเนี่ยผมได้มาสามแล้วนะครับ โอเค นี่คือระบบ Forge หรือการหลอมอาวุธเนาะ ต่อไป Soul Match Soul Match เนี่ย ถ้าจะให้พูดให้เข้าใจง่ายกว่านั้นก็คือ ระบบอัปเกรดอาวุธนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อ่า ผมชอบเนี่ยเคียวอันนี้มากเลย แต่ว่าเลเวลมัน เลเวลมันแค่สิบแปด แต่ผมเลเวลสี่สิบ ห้าสิบแล้วอ่ะ จะใช้เลเวลสิบแปดมันก็ตีไม่แรงใช่ไหม มันก็เลยมีระบบนี้ขึ้นมาครับ ก็คือระบบอัปเกรดอาวุธนะ อ่ะ กดเข้าไปปุ๊บ อันนี้คือ base นะครับ คืออาวุธที่เราต้องการจะอัปเกรด Material นะครับ ก็คืออาวุธที่เราต้องการหลอมทิ้งนะ ซึ่งสมมุติว่าผมจะหลอมไอ้ดาบเนี่ยบิไซอิจิมันจิเนี่ย เห็นไหมครับ เลเวลจาก สิบแปด นะครับ เคียวเราจะพุ่งขึ้นไปเป็นเลเวล ยี่สิบ พลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นการอัปเกรดอาวุธนั่นเองนะครับสำหรับหัวข้อนี้ โอเค อ่า armor ก็เหมือนกันนะครับ ชุดเกราะก็เหมือนกัน Refashion Refashion นี่คืออะไรนะครับ Refashion เนี่ยมันก็คือระบบเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์อาวุธนะครับ เช่น ผมชอบดาบเนี้ย แต่ผมไม่ชอบรูปมันละ ผมไม่ชอบลักษณะดาบมันอะมันไม่ มันไม่สวยนะครับ แต่ว่าผมชอบ stat มัน และผมก็อยากจะใช้ดาบนี้ต่อไป เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอามาเปลี่ยนรูปลักษณ์นะครับ ทำได้โดยกดนะครับอ่าอยากจะเอาอะไรเปลี่ยนล่ะ ดาบที่ใช้อยู่นี้ปุ๊บ เปลี่ยนเป็นรูปไหนนะครับนะ มี มีให้เลือกนะครับ เห็นไหม เยอะนะครับ แล้วก็น่าจะปลดตามเนื้อเรื่องด้วยแหละ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Refashion ชุดเกราะก็ได้นะ อย่างเช่นผมไม่ชอบหมวกเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไม่ชอบหมวกอันนี้ แล้วจะเปลี่ยนรูปลักษณ์เป็นอันไหนนะครับ ก็เลือกเอาเนาะมีหลายแบบให้เราเลือกนะครับ ปลดตามเนื้อเรื่องนะ ระบบ hair อันนี้เปลี่ยนทรงผมครับ ซึ่งยังไม่ไม่เปิดตอนนี้เนาะ <laughs> Reforge อ่าระบบนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นระบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนคุณสมบัตินะ status ของดาบนะครับ ก็ไม่เชิง status อ่ะก็เรียกว่า special effect อย่างเช่นเนี่ยดาบไลคิริเนี่ย ผมไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเบรกนะครับ skill สุดท้ายมันเนี่ย เนี่ยเบรกเนี่ยผมไม่ชอบนะครับ ผมก็ทำการเปลี่ยน โดยวัสดุที่ทำการเปลี่ยนมันก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับวัสดุที่เราจะทำการเปลี่ยนด้วย อ่ะ อันแรกนะครับ อันนี้คือ basic เนาะ Spirit Iron Fragment อันนี้ได้มาจากไหน อ่า อันนี้นะครับจะได้มาจากการที่เราย่อยอาวุธเนาะ อาวุธที่เราไม่ใช้นะครับ อาวุธที่มันเลเวลต่ำๆนะเอไม่ค่อยแรงนะครับ ไม่แรงเราก็ย่อยทิ้งนะครับ เราก็จะได้ Spirit Iron Fragment มานะครับ ส่วนนี้ Reforging Cost ก็คือค่าเงินที่เราต้องใช้ในการลบ status นี้ทิ้งไปนะครับ มาลองลบกันดูปึ๊บ กด Reforge สามารถเลือกได้นะครับ ถ้าถ้าไม่ชอบทั้งสามอันนี้ก็กด สาม อันนะครับ มันก็จะใช้เนี่ยเห็นไหมใช้ หก Iron Fragment เงินก็เพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะกด Reforge ปั๊บ อ่ะก็จะได้ status ใหม่มานะครับ เป็น Strong Attack Break นะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับอ่า Reforge ส่วนนี้ครับคือ Disassemble ก็คือการย่อยนั่นเอง อย่างเช่นผมมีเนี่ยไอ้พวกนี้ผมไม่ใช้อยู่แล้วนะ มันเป็นขั้นสีฟ้าก็ย่อย ย่อยจะได้อะไรนะครับ ดูทางนี้ ก็จะได้เป็นพวกวัตถุดิบ ingot นะครับ เป็น iron โอซเนะแล้วก็ ถ้าเป็นระดับสีเหลืองนะ มันจะได้เนี่ย Spirit Iron Fragment นะครับ แต่ถ้าเป็นสีขาวก็จะไม่ได้แล้วนะ โอเค ย่อยทิ้งไปได้เลยครับ อ้าว อันนี้เราล็อกไว้ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ
またどうぞ。
หัวข้อของ Blacksmith นะครับ
いらっしゃい。
โอเค เดี๋ยวผมจะมาลองหลอมดาบให้ดูนะครับ ดาบ อ่า มันก็จะมีค่าความชำนาญนะ มีพลังโจมตีนะครับ อันนี้น่าจะดีสุดเนาะ แล้วก็จะมีอัตราบอกนะครับ ว่าจะออกมาเป็น rarity ไหนนะครับ ระดับความหายากเนาะ สีขาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ สีเหลือง สิบเก้า สีน้ำเงินหรือสีฟ้า สี่สิบสาม และ rare ที่สุดสีม่วง แปดเปอร์เซ็นต์ นะกดเข้ามานะครับ มันก็จะมีให้เลือกวัตถุดิบนะ จะมี ingot มีเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เออ ช่างมันเถอะ แล้วก็มี reliquum นะครับ อืม ซึ่ง อ่า เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันสีม่วงเนี่ยไม่ ไม่ค่อยมีนะครับ ทำไงล่ะฮะเนี่ย Forge แล้วก็มา to นะครับ มาที่นี่ smithing material นะครับ มันจะเป็นการนำ อ่า วัตถุดิบที่เรามีนะครับ มาหลอมเนาะ เพื่อทำให้ได้วัตถุดิบที่ขั้นสูงขึ้นนะครับ อืม ได้หก อ่ะ หลอม โอเค หลอมซะ หลอมให้หมด อืม แล้วก็ดูเงินด้วยนะครับ เงินเนี่ยจะเริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับ ไปเร็วๆเลยแล้วกัน เพราะฉะนั้นถ้าได้อาวุธมานะครับ ผมแนะนำว่าอย่าขายทิ้งนะ ให้ทำการย่อยให้หมดนะครับ จะได้วัตถุดิบมา แล้วก็เอามาหลอมมาทำเป็นอาวุธที่มันดียิ่งขึ้นได้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ หลอมหมดแล้ว มา มาดูกันว่า เราจะเกลือไหมงานนี้ เห็นไหมครับ ถ้าเราใช้ อ่า เมื่อกี้นี้ ถ้าใครสังเกตเห็นนะครับ ไอ้ตรงแถบสีม่วง Rarity สีม่วงเนี่ย มันจะมีแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตอนนี้พอเราหลอมเอา อ่า เขาเรียกว่าวัตถุดิบนะครับ เป็นขั้นสีม่วงทั้งหมดนะครับ อ่า ค่า Rarity ก็จะเพิ่มมาเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ ลองหลอมดูสิ เฮ้ย น่า ติดสีม่วงนะครับ ติดสีม่วงแล้วไงต่อ ก็ต้องมาดูครับว่า <laughs> Attack Multiple หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ อืม ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับ Status ดาบ ถ้าใครไม่พอใจนะครับ State Effect ที่มันอยู่ตรงนี้ ก็เอาไปเปลี่ยนได้นะครับ Add Inventory เอามาเปลี่ยนที่ Default เหมือนเดิมนะครับ ใครไม่พอใจนะสามารถเปลี่ยนได้เลย แล้วก็ถ้าใครโชคดีนะครับ ย้ำว่าโชคดี ก็จะสามารถสุ่มติดสถานะสายฟ้า ลม น้ำ ดิน ไฟ อะไรประมาณนี้ครับ ก็จะทำให้ดาบเราเนี่ยตีติดสถานะโดยไม่ต้องใช้ยันเลยเนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรสามารถสอบถามได้นะครับในช่องแชทเลยเดี๋ยวผมว่างเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ